นี่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพามาเซต พารามิเตอร์ ของ Temperature E5 cc Omron ตัวนี้นะครับ ทำการเปิดเครื่อง อันนี้ ตัว temp วัดอุณหภูมิได้ 30.3 นะครับ ผมก็เอาไปโชว์ สีเขียวก็คือค่าปกตินะครับ ตัวนี้นะครับถ้าจะเข้าไปในโหมดพารามิเตอร์ กดตัวนี้ครับ รูปสี่เหลี่ยมค้างไว้ 5 วินาที นะครับ จะเป็น LN -T นะครับ ตัวนี้เป็น type ของตัวเซนเซอร์ที่เรามาใส่นะครับ อันนี้ผมเลือก1นะครับ เพราะว่า ผมเลือกเป็น PT 100นะครับ อยู่ใน type 1ที่1นะครับ เดี๋ยวกดไปครับ D-U อันนี้เป็น องศานะครับ อันนี้เป็นองศา C ตัวนี้เป็นองศา F นะครับ ผมเลือก C นะครับ มันจะมาโชว์อยู่ตรงนี้ ตรงมุมเนี้ย เวลาเราออกไปหน้าปกตินะครับ อันนี้เป็น ค่าสูงสุด นะครับ ที่ PT 100ผมสามารถจับได้ ก็คือ 500 องศานะครับ อันนี้ก็คือค่าต่ำสุด ติดลบที่อ่านได้นะครับ 199.9 องศา ตัวนี้ก็เป็น CNTL ตัวนี้เป็นเปิดปิด ตัวหน้า contact ธรรมดานะครับ ดูตัวนี้ครับ OREV นะครับ OREV มันจะมี2ค่านะครับ ให้เราเลือก ค่า R นี่คือ จะจับความร้อนนะครับ ค่า D จะจับ ความเย็น อันนี้ผมมาใช้กับ Cooling Tower ผมก็เลือกค่า D ไปนะครับ กดไป อันนี้เป็น alarm 1นะครับ alarm ที่เราสั่ง ว่าจะเอาไปทำอะไร alarm 1ตัวเนี้ย สังเกตดูนะครับ SV 2 SV 2คือ Channel ที่2นะครับ ใน manual ของ E5 cc ตัวเนี้ย จะบอกว่า Channel ที่2เป็น Upper Limit นะครับ ตัวนี้เราสามารถตั้งได้นะครับ ตั้งเป็น1เป็น3เป็น3เป็น1ก็ได้นะครับ เราไปดูใน manual นะครับ แต่ manual มันเขียนว่า Channel 2เป็น Upper Limit นะครับ ผมก็ใช้2 อันนี้เป็นค่า diff นะครับ ค่า diff ของ alarm 1 0.2 อันนี้เป็น alarm ที่2นะครับ alarm ที่2ผม ใช้เป็น channel ที่3ใน manual บอกว่า channel ที่3เป็น lower limit นะครับ อันนี้เป็นค่า diff ของ lower limit เหมือนกัน 0.2 เหมือนกันนะครับ นี่วนกลับมาคืน นี้ถ้าเราจะออกเราก็กดค้างคืนครับ 5 วิครับจะ reset ทีนี้เราจะเข้าไปตั้ง อุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ กดตัวนี้นะครับลูกศรวน กดค้างไว้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ alarm 1นะครับสังเกตดู ค่า SV ของผม ก็คือ 13 นะครับ แสดงว่า อุณหภูมิที่ผมต้องการก็คือ จะออกมาให้ดูข้างนอกก่อน เนี่ยครับ อุณหภูมิที่ผมต้องการก็คือ 27 บวกกับ 13 เป็น 40 นะครับ ก็คือสามารถ ใช้ น้ำอยู่ที่ 27 ถึง 40 องศา นะครับ ถ้าเลย 40 องศา ผมจะสั่งให้ alarm หนึ่งตัวเนี้ยครับ alarm หนึ่งทำงาน power light สีแดงตัวนี้ผมก็จะติด แล้วก็มีเสียงนะครับ ให้รู้สถานะว่าตอนนี้ อุณหภูมิมันเกิน 40 องศา ให้เขาหยุดเครื่องนะครับ ทีนี้ alarm ที่2นะครับ alarm ที่2ผมตั้งไว้ที่ 0.5 นะครับ ก็แสดงว่า ถ้าอุณหภูมิ อยู่ที่ 27.0 ลงมาถึง 26.5 นะครับ ถ้าต่ำกว่า 26.5 มันจะ alarm นะครับ ฟังก์ชัน 2 เนี่ยผมตั้งเป็น alarm lower นะครับ ก็คือเย็นเกินไป พอมัน 26.4 49 อย่างเงี้ย มันก็จะสั่งให้ ตัว tower light สีน้ำเงินติดแล้วก็มีเสียงนะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวมันพามา test การทำงานดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือหน้าปกตินะครับ ตัวนี้ ค่าที่ผมตั้งไว้ก็คือ 27 องศา ถึง 40 องศานะครับ เดี๋ยวมาดู ถ้ามันเลย 40 องศา มันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ พอเลย 40 องศา ผมจะสั่งให้ tower light สีแดง ติด พร้อมมีไฟ เตือนสถานะ นะครับ เมื่อไหร่ที่อุณหภูมิอยู่ที่ 40 องศา หรือ 27 ถึง 40 องศา จะเป็นผมจะเอา ไปแสดงสถานะว่า อุณหภูมิปกตินะครับ เพราะเครื่องนี้ใช้ อุณหภูมิความเย็นอยู่ที่ 27 ถึง 40 องศา เนี่ยเห็นไหมครับ พอมันต่ำกว่า 40 มันก็จะปกตินะครับ เดี๋ยวลองดู อันนี้เห็นไหมครับ อุณหภูมิมันจะ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ มันเร็วไปเมื่อกี้ อันนี้คืออุณหภูมิปกตินะครับ 27 ถึง 40 องศาคืออุณหภูมิปกติ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ามันต่ำกว่า 27 มันจะ alarm lower หรือเปล่านะครับนะ ดูนะครับ ถ้าต่ำกว่า 27 มา 26.49 นะครับ นะครับ ผมก็จะสั่งให้หลอดไฟ สีน้ำเงินติด ให้โชว์สถานะว่าตอนนี้ อุณหภูมิเย็นเกินไปนะครับ อันนี้ก็ test เรียบร้อยครับ ตรงตาม concept ที่เราต้องการ